กำลังงามเลย
แม่นจ้ะ
ดอกงามอยู่ครับ
โอ้ย ดอกนี้ โอ้ย
เบิ่งครับ
พี่น้อง
ปลาหมอลุ้น
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ะ มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 17 ตุลาคม 2566 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็พาตามหาเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ เข้าฝั่งห้วยจ้ะพี่น้อง
แม่น มาเลาะฝั่งห้วยครับผม ลำห้วยละเมิดเนาะ
จ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดสิหมานเห็ดปวกได้น้อยได้หลาย ไปกันเลยจ้า
มื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะฝั่งห้วยครับผม ใกล้ๆบ้านพ่อกองกับแม่ก้องเองครับผม ตามหาเห็ดปวกครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับ ไปลุ้นกันเลยว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ ไปกันเลยครับผม เอาละครับ จุ่มแรกครับผม
ห่างๆแน่เนาะ โอ้ย ฮากไม้หลายแฮงพี่น้อง กำลังงะจ้ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นถืก
เพิ่นกินบ่ได้
เพิ่นถืกไม้ เอ้า แม่ก้องเห็นได้ดอก
เครือนี่ก็ เครือ
นี่บ่
น้ำนี่ พ้อกันมาครับผม
ใกล้ๆกันเด้อจ้ะ
แม่น
แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ใหญ่แฮงเนาะพ่อกอง
ก็บ่ใหญ่เท่า
ฮากไม้หลายบ่เนาะ
แม่น เพิ่นทึบเด้นี่ เพิ่นคม
แม่นจ้ะ โอ้ย จิ้มบ่ได้ปานใด ฮากไม้หลายแฮง
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อครับ
แม่นจ้ะ พี่ก็เห็นบ่ เดี๋ยวๆๆ
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับว่าสิโชคสิหมานส่ำใดเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้ะ พ้อหมู่ใหญ่บ่เนาะ อู้ย แล่น ว่าหั้นบ่เห็นเพิ่น
ใบไม้เพิ่นหนาเด้นี่
แม่น
ต่อกันครับผม กำลังงะเนาะ
แม่น
มันกำลังดอกงามๆ นี่
แม่น พี่แหลมเพิ่น
โอ้ย
แหลมก็ยังมีเนาะ
แม่น
อุ้ย ใส่ละ
ถืกฮาก ถืกฮากไม้ นี่ในใต้มือนี่แหลมๆ เลย ย้านบ่เห็นซั่นดอกว่า
<laughs>
สงสัย
โอ้ย คอหักเลยพี่น้องเอ้ย
โดน โอ้ เสียมงัดเลยแม่ก้อง
ฮะ
บ่เห็นบ่ เปิดไว้ให้
ใส่
ใต้เสียมน่ะ
อุ้ย บ่เห็น อ้าว ยังดีอยู่
ว่าจะเห็นติ
บ่เห็น
ถ้าอยู่เพิ่นบ่ขาดเนาะ
แม่น
มันพับไปซื่อ
ฮากไม้หลายแฮงเนาะก็ดึงจนบ่ขึ้น
<laughs>
พี่ดอกหนึ่ง
น่ะ
นั่นสิล่ะ บ่เห็นเพิ่นเด้นี่
ดอกน้อย บ่คืออันนี้
ตองพัดหนาแนมก็บ่
ตองพัดหนาคือว่า
บ่ดีบ่เห็นจ้ะ
ครับพี่น้อง มาในจุ่มนี้ครับ
พ้ออีกแล้วเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
จุ่มกำลังงามๆ เลยเด้อ เอาเหมือนสิได้พ้อเป็นหมู่ใหญ่ๆ คือเคยได้ตอนนั้น
เคยเก็บเนาะ บ่เนาะ
แม่น
โอ้ย หา ใส่ละ
แต่ว่าเป็นจุ่มซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าดีอยู่
เออ ก็ยังดีได้เก็บอยู่
แม่น โอ้ ฮากไม้ให้ก่อน
เครือเครื่อง มา เทิงฮากไม้จ้ะพี่น้อง
พี่มันก็นี่แหละพี่ดิ
ใส่
เออ
จังซั่นติล่ะ แม่ก้องนี่ตลอดเลย บ่เห็นหงจ้ะพี่น้อง
นั่นน่ะ ถืกเครือทับเลยนะ หักเลย
หักเลย
แม่น แต่ว่าหากบ่ได้หมุนดอก เพิ่นพับซื่อ
เบิ่ง อ้าว
พี่ ทางพี่อีก ต่อกันเลยสิครับ กำลังงามเลย
แม่นจ้ะ
เออ เจอกันอีกแล้วครับ โอ้ย มีกองซับเลยเด้นะ
เฮ้ย บ่เห็น
เนี่ย หัวกระสุนครับผม
บ่ได้เลย บ่ได้เลย โอ้ย แม่ก้อง
งามอยู่เลยนะ นี่ อันนี้ป่ะนี่
โอ้ย อันนี้คือ
คือระเบิด
<laughs>
แต่ว่ายังบ่ทันหมุนเด้
จ้า
นี่เป็นจุ่มนี่
เอาดอกนี้ก่อน
งามเลย
บ่ออกพ่อกองเลย
หางไม้เพิ่น
แม่น นี่เนาะ
แม่น
บอกเด้อ เดี๋ยวก็บ่เห็นอีก
จังว่า
พี่น้องก็มาหาคือกัน
แม่นธรรมดา
ใส่ได้นี่เบิดแล้ว
ปกแล้ว สอง
โอ้ อีหลี
แม่ก้อง ตาบ่ดีตัวนี่
ตาบ่เห็นหงพี่น้องเอ้ย
กำลังงามเลย
แม่นจ้ะ ปาด
ไปเบิ่งน้ำบุญมานี่ เอ๊ะ จุ่มนี้เพิ่นดอกน้อย เพิ่นอยากงานี่เนาะ งากว่าบางหัน สีบ่ได้แม่ก็
สีบ่
แม่น
ได้สีบ่ล่ะ
โอ้ แต่ว่างามอยู่ ยังงามคือเก่า
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นหมู่เนาะ
จ้า
นี่
เครือเครื่องเกาะพี่น้องเอ้ย มือบาดเลย
นี่ เอ้ย
อู้ย หัวกล่องที่
นี่ นี่กัน
อันนี้บ่
นี่
อู้ ฟังเสียงหากไม้เนาะ
คือว่าเป็นหมู่เด้
แม่น กำลังหัวกระสุนเนาะ
แม่น
หม่องนี้เพิ่นก็สิกำลังออก
นี่พี่ ทั้งพี่บัดนี้ สวยๆ เลย
จักดอกนี่
สาม
สามบ่
แม่น ดอกงามอยู่
จ้า เนาะ กำลังแทงเนาะ
แม่น
พูนสองดอกพอก่อน
ไป ไปครับผม อีกสองดอกครับผม จุ่มสวย
ๆ ขาเพิ่นบ่ยากปานใดเนาะหม่องนี้เนาะ
แม่น ดินเพิ่นแน่นกว่ากันเนาะ
จ้า ดอกนี้บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย
โอ้ย
ทั้งเทิงจ้ะ ยากๆ แน่เด้อจ้ะ
นี่นี่นี่แม่ก้อง
อ่ะ อยู่นี่บ่ แม่ก้องบ่เห็น
มานำกันสามสองคือเก่าเด้อครับ
แม่นจ้ะ บ่าวคอน
บ่าวคอน
ลูกอีสานจ้ะ
ลูกอีสานครับผม อู้ งามเลย
แม่น มิวน้อยอีสานบ้านนา
มิวน้อยอีสานบ้านนา แต่บ่าวคอนนี่เพิ่นโทรหาเนาะ
จ้า
ดอกงามอยู่ครับ
อุ้ย ดอกหนึ่งนี่
งามกว่าเฮาเก็บทีแรกว่าหั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ยายนั่นแม่ก้องคือคูถิ่มไปเนาะ
คูเลย ถือเครือ
<laughs> อุ้ยขาเบิ่งพี่น้อง
เฮ้ย
อีกสองดอกครับ มองหันยางยากแน่เนาะ
เอา ค่ายังล่ะพ่อกอง
หากไม้
อ้าว
จิ้มทั้งใจจ้ะ อู้ดอกใหญ่นี่มันก็
ดี ได้อยู่ โอ้ขาเขือ
ครับ ไปครับพี่น้องมานี่มาเบิ่งเห็ดปวกมาไหมครับ
แม่นจ้ามื้อนี้ก็ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะมีแต่หัวกระสุนจ้ะ
ดอกงามๆเด้อครับ
แม่นจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายเนาะแบ่งกันเก็บจ้า
แม่น บัดนี้พ่อกองกับแม่กองสิพาพี่น้องไปยามปลาเด้อครับบัดนี้ปลาตรงไว้อยู่หน้าเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้าไปกันเลยจ้ะ
ไปกันนะครับฟังห้วยฟังห้องก็สิเป็นไฮยางเด้อครับพี่น้อง ฟังห้วยละเมิดเฮาเอาไปลุ้นนำกันอีกครับอยู่ตรงหน้าสิมีปลาบ่ไปเลยครับผม มาหอดแล้วครับพี่น้องหอดหน้า กันแท้ก็งูครับพี่น้อง
มันแท้บ่ได้ตัดจ้า
แม่นข้าจะไปเลาะปลา เบิ่งแม่กอง
ลูกชายอยากมานำ เอาอันนี้ขึ้นเลยบ่
แม่น
ออกมาลูก คือจังเสียงแจ๊บๆอยู่เด้อล่ะพ่อ
แม่นนะเห็นบ่นะ
อุ้ย อุ้ย
ถือว่า
อุ้ย
นี่ไล่ไปที่ทางสุดยุกไล่
พี่น้องอู้ ดังอยู่พี่น้องดังอยู่ อุ้ย มีอยู่ตัวละพ่อกล้อง
คือว่า มีบ่
มีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวแม่กล้องแกะออกก่อน นี่พี่น้อง เดี๋ยวแม่กล้องเอาขึ้นเทิงจ้ะ แม่กล้อง
ปลายังปลาเข็งบ่นี่
น่าสิแม่นอุ้ย ปลาคอก็มี
เบิ่งเด้อครับบัดนี้พี่น้อง
แม่นจ้ะ
แม่นหลังจากไปรอเห็ดปวกมาครับ
แกะบ่ได้พ่อกล้องเฮ้ย มัดแน่นขนาด <laughs> ย้านปลาออกเนาะ
แม่น
ออกแล้ว มึงจ้ะพี่น้องพูนพูนพูน เสียงเพิ่นหาว
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เบิ่งครับ
พี่น้อง
ปลาหมอล้วนๆครับปลาช่อนก็มีอุ้ยงามๆเลยครับ
แม่นจ้ะ แม่ ไปหาไปลุ้นอีกจ้ะ
มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับบัดนี้ หม้องนี้เป็น ตรงใหญ่ครับ มาลัดไว้หม้องทางลง เป็นห้องข้างสระครับผม อ่ะมาลุ้นนำแม่กองเบิ่งกระตาตั้งไว้ทางนี้แม่กอง
<laughs> เออสิมีบ่พี่น้อง
เนี่ยคือยังเห็นดินอยู่ครับพุ่นพุ่น
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น
เต็มอยู่จ้ะ มีบ่น้อ อู้ เลิกเลย มีบ่น้อ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ครับ
มีอยู่พี่น้อง นี่
โอ้ หลายตัวอยู่ตัวแล้วเนี่ย
มีอยู่จ้ะ มีอยู่ พ่อกองเอาเสือกให้แม่ แม่กอง
อ่ะ ไว้ในกระตา เดี๋ยวจัง แม่กองเพิ่นเอาเสือกมัดรัดไว้ก่อนครับ
รัดไว้จ้ะ
ให้นี่เพิ่นเลิกเนาะ
ขึ้นไปเทิงนะ
ได้บ่ล่ะ ตกลงหั่นนี่ <laughs> เลิกเติบด้วยนี่ พี่แกะทั้งมือพี่เด้อแม่กองเด้อ
นี่โอ้ย
มีหลายตัวอีกตัว
จ้า
มันยังมีจักตัวบัด ลุงหน้าไก่เพิ่นก็มายามของเพิ่นคือกัน เพิ่นก็ได้หลายเติบของเพิ่นคือกันเนาะแม่กอง
เพิ่นก็หมานอยู่จ้า เด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย
โอ้ มีแต่ตัวงามๆ เนาะ ปลาช่อนล้วนๆ เลยนี่
เอ้ย พูด
อุ้ยครับ
นี่จ้ะ
ปลางามๆ ครับ หมานอยู่เนาะ
จ้า ไปเบิ่งอีกจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วเด้อ
มาเบิ่งครับบัดนี้
เฮาก็สิเทกะละมังใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย
ปลาตุงเฮาเนาะ
เบิ่งจ้ะ
ใส่บิ๊กๆ ครับ
พี่น้อง บ่ว่าแต่ปลาเข็งเนาะ ถือฮอดปลาช่อนจ้ะ ปลาค่อเนาะ
ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ
แม่นจ้า โอ้ย เต้นดงเดงจ้ะ
เฮาก็ได้สองหม่องเนาะ
แม่นจ้า ได้ มื้อนี้ก็ได้เทิงเห็ดเทิงปลาเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
จ้า มื้อนี้เฮาก็หากินหมานอยู่จ้า ได้ทั้งเห็ดทั้งปลาจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินแหน่เด้อจ้า
เพราะเฮาได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ FC ทุกท่านที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำพี่นำน้องอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ครับผม พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ